もしも、タッフィです。
สวัสดีค่ะ ท็อฟฟี่เป็นตุ๊ดซ่อมคอมค่ะ วันนี้นะคะ เห็นท็อฟฟี่นั่งอยู่ข้างโน้ตบุ๊กแบบนี้ คิดละสิว่าจะมารีวิวโน้ตบุ๊กใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ วันนี้นะคะก็ต้องบอกก่อนว่าเทรนด์ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย อะไรหลาย ๆ อย่าง เขาก็จะพูดถึงฟีเจอร์เนี้ยอยู่ตลอดทุกวงการ โดยเฉพาะวงการเทคโนโลยีสิ่งนี้เนี่ยกำลังมาแรงมาก ๆ ในหลาย product ทายซิอะไร ติ๊กตอก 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 เฉลยเลยละกัน <laughs> feel แบบดาว TikTok ไงแบบถามเองตอบเอง เอ ไอ ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเทรนด์ เอ ไอ กำลังมา เพราะฉะนั้นหลายๆแบรนด์หรือว่าหลายๆค่ายเนี่ยเขาเริ่มที่จะเอาฟีเจอร์เกี่ยวกับ เอ ไอ มาใช้ แต่ที่มาเนี่ยไม่ใช่ซอฟต์แวร์ค่ะ แต่เป็น ซี พี ยู นั่นแหละค่ะ ซี พี ยู คู่บุญของเรานะฮะ Intel เนี่ยเขาก็ออกรุ่นใหม่มา ซีรีส์ใหม่มา อันนี้ก็เป็นความรู้นะฮะ เป็นความรู้ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย Intel จะไม่มีซีรีส์ Intel Core i อีกต่อไป อ้าว แล้วไม่มี Core i แล้วอะไรจะมาแทน อ่า เขาก็ต้องออกซีรีส์ใหม่มาค่ะ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่จะใช้ตั้งแต่รุ่นที่ออกมาใหม่เนี่ยเป็นต้นไปเลยนะฮะ ขึ้น Gen หนึ่งใหม่เลย เราจะเรียกรุ่นนี้ว่า Intel Core Ultra Series แล้วมันแตกต่างกันยังไงกับ Core i แค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆนี่ ไม่ค่ะ ก็ในซีรีส์ Ultra เนี่ยเขาก็จะเพิ่ม เอ ไอ เข้ามาพร้อมกับ ซี พี ยู เลย เป็น built-in มากันเลย เพราะปกติเนี่ย ซี พี ยู ตระกูล Core i ก็จะมีแค่ ซี พี ยู แต่ Intel Core Ultra เนี่ย หรือ Ultra Series เนี่ยเขาจะมี สาม เมนหลักๆเลย ก็จะเป็น ซี พี ยู จี พี ยู เอ็น พี ยู จริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าทุกอย่างเหมือนเดิม ประสิทธิภาพการทำงานทำได้ดีกว่าเดิม ใช้คำว่าเป็นคือ ซี พี ยู เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่สิ่งที่แตกต่างจากเดิมเลยก็คือประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพการประมวลผลมากขึ้น อ่า แล้วก็สามารถทำให้โน้ตบุ๊กเบาๆ บางๆ เนี่ยมันแรง แรงเกิน เกินร่างของนาง นึกออกไหมว่าปกติเนี่ยในตระกูลพวกโน้ตบุ๊ก Ultra Slim อะไรต่างๆ เนี่ย ถ้าเกิดว่ายิ่งเบาสเปคก็จะยิ่งทำได้น้อย แต่ไม่ใช่กับ Intel Core Ultra เพราะว่า Intel Core Ultra เนี่ยจะทำให้โน้ตบุ๊กของเราเนี่ยแรงขึ้น ทำงานได้แบบถูกด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของใช้งานทั่วไป ทำงานเอกสาร Word Excel รวมไปถึงงานกราฟิกอะไรต่างๆ ก็สามารถทำได้เพราะมี เอ ไอ มาช่วย อย่างตัวนี้นะฮะของ Lenovo Yoga Slim เจ็ด ไอ เป็นรุ่นแรกด้วยที่ได้ใช้ ซี พี ยู Intel Core Ultra เป็นซีรีส์แรกเลย จะใช้เป็น Intel Core Ultra เจ็ด หนึ่งห้าห้า เอช นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยความพิเศษของมันคือ นอกจากใช้ ซี พี ยู Intel Core Ultra แล้ว มันจะเป็นรุ่นที่เบา ปกติซีรีส์นี้เด่นเรื่องความเบา แต่เรื่อง performance เนี่ยก็จะเป็นการใช้งานทั่วไป แต่อันนี้สามารถที่จะเล่นเกมได้ แล้วก็พอมันมี Intel Core Ultra มาช่วยเนี่ย ใครที่ทำงานพวกตัดต่อ แต่งภาพเล่นเกม มันก็จะมีตัวช่วยที่ทำให้เราสามารถทำงานเหล่านั้นเนี่ยได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ของท็อฟฟี่อ่ะถ้าเกิดใช้ในชีวิตประจำวันของท็อฟฟี่ท็อฟฟี่ไม่ได้แบบมานั่งแต่งรูปอะไรอย่างงี้ทุกวันอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ใกล้ชิดกับท็อฟฟี่มากที่สุดคือฟีเจอร์การเล่นเกม ซึ่งใช่ค่ะ มันมีตัวหนึ่งฟีเจอร์หนึ่งที่เหมาะสำหรับการเล่นเกมมากๆ นั่นก็คือ เอ็กซ์ อี เอส เอส นั่นเอง ฟีเจอร์นี้เนี่ยมันคือการ upscale กราฟิก ถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมปกติเนี่ย เวลาเล่นเกมก็จะมี low medium high epic ultra อะไรแบบนี้ใช่ปะแต่ว่าสำหรับใครที่แบบคอมพิวเตอร์ไม่ได้แรงอะเวลาเล่นนะต้องปรับแบบ low หรือว่า medium แต่อันนี้เนี่ยอ่ะสมมติเราเล่นได้ในระดับกลางๆ แต่เราอยากจะใช้กราฟิกสูงๆอ่ะก็ต้องปรับเป็น high พอเราปรับเป็น high เสร็จเกิดอะไรขึ้น frame rate ตก ภาพกระตุกเล่นแล้วมันขัดใจ นี่ค่ะ เอ็กซ์ อี เอส เอส เนี่ยจะมาช่วยแก้ปัญหานี้คือการ upscale กราฟิกให้โดยที่เรายังเล่นโหมด medium เหมือนเดิม แต่ได้ภาพและ เอฟ พี เอส ที่ดีขึ้น แล้วก็ยังมีจุดเด่นอื่นๆอีก นี่เป็นรุ่นที่ใช้จอ โอ แอล อี ดี นะคะ สีเนี่ยก็จะสดแล้วก็ราคาไม่แรงด้วย แต่เราค่อยบอกตอนท้ายคลิป และเรื่องของระบบเสียงจัดหนักจัดเต็ม แล้วก็เป็นรุ่นที่อยู่ในมาตรฐานของ Intel Evo ด้วย ตอนนี้มาตรฐานของ Intel Evo ตัวนี้ถูกยกระดับแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าจะอยู่ใน Intel Evo เนี่ยจะต้องใช้ ซี พี ยู Intel Core Ultra อ่า เป็นหนึ่งในมาตรฐานที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่หลังจากนี้นะ หลังจากนี้นะคะ รุ่นก่อนๆก็คือได้มาตรฐานนั่นแหละ บางคนอาจจะน้อยใจว่า เอ้ย ฉันเพิ่งซื้อ ซี พี ยู Intel Gen สิบสอง Gen สิบสาม Gen สิบสี่ มา ถ้าอย่างเงี้ย Core Ultra มันแบบใหม่อ่ะ มันใหม่กว่า มันมี เอ ไอ อ่ะทำไง ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่า สิบสอง สิบสาม สิบสี่ Gen เนี่ยเขามี เอ ไอ มาแล้ว มาตั้งแต่ตอน Gen สิบเอ็ด เลยมั้ง สิบ สิบเอ็ด เลย มาตั้งนานแล้ว ประสิทธิภาพการทำงานของ เอ ไอ Gen เหล่านั้นเนี่ย ก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิม เพียงแต่แค่ในรุ่นของ Core Ultra เนี่ย นางเพิ่มแกนหลักมาให้แค่นั้นเองเลย คือจะจัดการได้ดีกว่าเดิมถูกปรับปรุงใหม่ แต่ประสิทธิภาพเนี่ยของอันเดิมก็ยังใช้ได้ดีอยู่ นึกออกไหม เออ ไม่ต้องน้อยใจ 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 อันนี้คือจะเป็นการเกริ่นเบื้องต้น อะ ถ้าเกิดว่ากลัวใครไม่เห็นภาพว่ามัน upscale กราฟิกยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันนี้คือการปรับ low นะแก ปรับ low นะ นี่คือการปรับ low นี่ลองที่ฟ้านี่อ่าก็จะมีแบบกระตุกบ้างบางจังหวะ แต่ว่าสำหรับเราถือว่ามันทำงานได้ดีมากเลย กับการ์ดจอ on ซี พี ยู นะ ใช้ จี พี ยู ของ ซี พี ยู เลย นี่ดูแสงสีแก มันไม่เป็นอุปสรรคในการเล่นเกมเลย พูดไปก็หาว่าเวอร์เนี่ยอะอันนี้คือ สอง เค นะ อันนี้เปิดภาพ สอง เค นะฮะ อันนี้ทดสอบโดยการใช้เกม Dying Light นะฮะ frame rate ที่ได้จะอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ ค่ะ นี่ในเกม Open World อย่างนี้นะ Open World ในเมืองเมืองหนึ่งอ่าใช้คำนี้ดีกว่า อันนี้บอกตรงๆว่ามันเป็นเกมเก่าแล้วแหละนะ ภาพก็ลื่นลื่นเกินคาดอยู่ ถ้าเกิดเทียบกับ Final เมื่อกี้เนี่ยแบบ smooth กว่าเดิม smooth สุดๆ ตัว XeSS ที่มากับ Intel Core Ultra เนี่ยก็ช่วยในเรื่องนี้ค่ะ เห็นป่ะ เอฟเฟกต์ไฟอะไรต่างๆ แสงยังสวยอยู่นะ นาง upscale ให้แบบมันไม่ได้บอกเราอะแต่เราจะรู้เลยว่า เอ๊ะ นี่เราปรับกราฟิก High อยู่หรือว่า Medium หรือ Low อยู่วะ คือจะแยกไม่ออกเพราะว่าแสงสีอะไรต่างๆ เนี่ย สวยมาก จริงๆ ไม่ใช่แค่ Final หรืออะไรต่างๆ นะ พวกเอ่อเกมอื่นๆ เนี่ยก็รองรับนะฮะ ก็ใช้งาน XeSS ของ Intel Core Ultra ได้อ่ะอย่างโปรแกรมตัดต่อที่เราใช้ฮะ Toffee เนี่ยจะถนัดใช้ CapCut และ CapCut เนี่ยก็เป็นหนึ่งในโปรแกรมที่ Intel Core Ultra เนี่ยรองรับนะมันก็จะมีฟีเจอร์ เอ ไอ Generate นะฮะ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ข้อมูลอะไรต่างๆ เนี่ยลงไปแล้วก็ gen นี่คือแบบภาพที่ Toffee gen ออกมานะฮะ นี่โดยใช้ เอ ไอ ของ Intel นะ ก็จะแบบได้ภาพมา อันนี้ก็แล้วแต่keyword นะ อันนี้เป็น cat on the brick tree stand alone on the ground อะไรแบบนี้ ก็จะเป็นภาพ generate มาให้ อันนี้เนี่ยก็การ generate เนี่ยมันก็ดีมาก ๆ ใช้เวลาไม่นานอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตก็สามารถ generate ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่รายละเอียดเป็น โฟร์ เค แปด เค resolution เนี่ย ให้มัน generate มันก็จะแบบอ่าใช้ระยะเวลานิดนึง อยากพิมพ์อะไรพิมพ์ไปเลย อ่ะสมมติเนี่ยนะเป็น C red and dragon on the sky อันนี้คือเราใส่แบบ keyword แบบมั่วๆไปนะ แล้วก็ให้นาง generate ภาพออกมา นี่ เห็นไหมเมื่อกี้เราพิมพ์ว่า sea red and dragon on the sky เนี่ย ก็จะเป็นแบบภาพมังกรอะไรแบบนี้มานะฮะ เราก็สามารถเอาไปใช้งานได้อ่ะสมมติว่าเราจะไปเพิ่มภาพในคลิปอ่ะให้มัน generate ไปนี่ก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งอ่ะมันก็จะไปอยู่ในนี้ แล้วก็จะเป็นภาพเห็นไหม ภาพที่เรา render มาเนี่ย มันก็สามารถใส่เอฟเฟกต์อะไรต่างๆได้ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปทำเป็นคงเป็นคลิปอะไรอย่างนี้นะ อ่ะเราก็จะใส่เอฟเฟกต์ต่างๆลงไป อ่ะเราใส่ฟิลเตอร์นะ นี่ใส่ฟิลเตอร์ให้กับคลิป เห็นปะมันจะ blur เอฟเฟกต์จะเปลี่ยนนี่นี่นี่เนี่ยมันใช้ใช้ได้เลยไม่แบบใช้ระยะเวลาในการประมวลผลไม่นาน ซึ่งใครทำงานตัดต่อเนี่ยมันสะดวกมากๆ สามารถ preview ได้แทบจะทันทีเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ เอ ไอ ของ Intel Core Ultra ทำได้นะคะ จริงๆ มีอีกหลายโปรแกรม ถ้าเกิดว่าเธอใช้ Adobe Photoshop ก็สามารถที่จะใช้ฟีเจอร์ที่มัน render ภาพได้อะ gen ภาพได้เหมือนกัน เพิ่มเติมสิ่งที่ object ที่ขาดหายไป อย่างเช่นเรามีภาพทะเลโล่งๆเลยแต่อยากให้เพิ่มเรือบนภาพ เราก็สามารถที่จะใช้คำสั่งใน Adobe Photoshop generate สิ่งของมาอยู่บนทะเลได้
สำหรับราคาของ Lenovo Yoga Slim เจ็ด ไอ นั้นอยู่ที่ สามหมื่นแปดพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ อันนี้ราคาเริ่มต้นนะ
และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของ Intel Core Ultra แบบคร่าวๆ สไตล์ Toffee แบบ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะ จริงๆ เนี่ยมันก็จะมีอะไรอีกมากมายเยอะแยะเลย แต่มันจะยาวไปมันจะน่าเบื่อไปแล้วอันเนี้ยเป็นการ intro ทำความรู้จักก่อนอีกหน่อยเนี่ยเราจะเจอเขาบ่อยๆ แน่กับ เอ ไอ ของ Intel Core Ultra อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ท็อฟฟี่เป็นตุ๊ดซ่อมคอมด้วย แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จะทำคลิปอะไรมาอีกก็รอติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย